นะครับที่ผ่านมาเนี่ย มีผู้เสียหายนะครับได้ สมัครงานนะครับหางานที่จะไปทำงานนวดในต่างประเทศโดยผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับก็จนกระทั่งไปพบกับ เว็บไซต์เว็บไซต์นี้เว็บไซต์หนึ่งนะครับชื่อว่าประภาวิน ประภาวินค่านะครับ แล้วก็พร้อมกับอีเมลนะครับรับสมัครหมอนวดนะครับ รับสมัครคนที่ไปทำงานนวด ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ โดย มี option ต่างๆก็คือมีห้องพักฟรีให้มีอะไรต่างๆมีวันหยุด นะครับอาทิตย์ละหนึ่งวันได้เงินเนี่ยค่าตอบแทนอยู่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ค่าเดินทางเนี่ย ผู้ที่จะไปทำงานเนี่ยเป็นผู้ต้องออกเองนะครับ หลังจากที่มีการติดต่อกับทาง เว็บไซต์นี้แล้วนะครับทางผู้เสียหายเนี่ย ก็มีความ หลงเชื่อว่าจะได้มีโอกาสได้ไปทำงานจริงนะครับ มีการติดต่อกันแล้วก็ขอให้โอนเงินนะครับเป็นค่าใช้จ่ายเบื้องต้นเนี่ยทราบจากผู้เสียหายว่าเป็นค่านายหน้านะครับ สามหมื่น บาท ผู้เสียหายก็ได้โอนไปนะครับ โดย มีผู้ติดต่อผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ ก็คือชื่ออ้างชื่อว่าเป็นชื่อตั๊กนะครับคุณตั๊กเนี่ยผู้เสียหายนะครับ เอ่อไม่ใช่ผู้ต้องหานะครับ เป็นหลอกกับทางผู้เสียหาย งวดแรกเนี่ย สามหมื่น นะครับต่อมาเนี่ยก็มีการบอกมีการให้ นะครับ ตัวละครอีกตัวหนึ่งขึ้นมาก็คือชื่อว่าทิติมาให้เป็นคนติดต่อขอประวัตินะครับขอประวัติของผู้เสียหายมาเพื่อจะไปทำวีซ่า เอ่อทางผู้เสียหายนะครับก็หลงเชื่อแล้วก็ได้โอนเงินเพิ่มเติมไปเป็นจำนวนเงิน สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อมาเนี่ยก็มีการขอให้โอนเพิ่มอีกนะครับอีกหมื่นกว่าบาท ทางผู้เสียหายก็เลยเอะใจ น่าเชื่อว่าตัวเองจะถูกหลอกนะครับก็เลย ได้ดำเนินการมาแจ้งความนะครับ จากการสืบสวนเนี่ยนะครับ ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็การติดตามเกี่ยวกับการถอนเงินในบัญชีที่โอนไป ทางเราพบว่านางสาวธิดารัตน์ ศักดิ์คำนะครับก็คือผู้ต้องหารายนี้นะครับหรือชื่อตั๊กหรือติ๊กเนี่ยนะครับ เป็นผู้ไปกดเงินนะครับเป็นผู้ไปถอนเงินออกมา เอ่อ จึงได้ทำการสืบสวนแล้วก็ทำการจับกุมนะครับ ไปพบ นะครับของกลางที่บ้านเนี่ยก็จะมีพวกโทรศัพท์มือถือพวกคอมพิวเตอร์ทั้งหลายนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือในการใช้ในการหลอกลวงในครั้งนี้ เราได้ดำเนินการนะครับ เอ่อ แจ้งข้อหาไปแล้วนะครับ เป็นความผิดในฐานร่วมกันหลอกลวงผู้อื่นนะครับ ว่าสามารถหางานได้คือส่งงานไปต่างประเทศ อันนี้เป็นความผิดตามพรบ จัดหางานและคุ้มครองคนงานนะครับ แล้วก็มีความผิดฐานตามประมวลกฎหมายอาญาก็คือร่วมฉ้อโกงประชาชน นะครับ แล้วก็ยังมีความผิด ตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นเครื่องมือสื่อสารในการหลอกลวงในครั้งนี้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยจากการตรวจสอบประวัติของ ผู้ต้องหาเนี่ยนะยังพบว่ามีหมายจับของศาลจังหวัดเชียงรายนะครับ และศาลจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งก็มี พฤติการเดียวกันนะครับ ซึ่งก็เป็นความผิดทางข้อหาฉ้อโกงทรัพย์ นะครับ ในการ หลอกลวงคนงานไป อ้างว่าจะหลอกลวงไปทำงานต่างประเทศเหมือนกันนะครับ เอ่อเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยว ผมให้ท่านผู้กำกับที่จะพบนะครับ ได้ชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติม